สวัสดีค่ะข้าวเหนียวที่อยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นข้าวเหนียวน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันในแปลงค่ะ มื้อนี้มาอัปเดตข้าวเหนียวน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันค่ะ เป็นข้าวเหนียวนาปีต้นเตี้ยที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ค่ะ และเป็นที่นิยมที่สุดในตอนนี้ค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันกับสาวมุกกี้นะคะ ผู้สาวบ้านนาค่ะ พามาชมข้าวเหนียวน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดค่ะ เป็นข้าวเหนียวนาปีต้นเตี้ยที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ค่ะ แปลงตรงนี้ค่ะ เป็นแปลงพื้นที่เมล็ดพันธุ์นะคะ เฮาดำเป็นแปลงเมล็ดพันธุ์ค่ะ ความห่างของการดำแปลงเมล็ดพันธุ์นี่ค่ะดำประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเซนติเมตรนะคะ ในการดำแต่ละกอค่ะ ความห่างของกอเพิ่นเนาะ แล้วก็ข้อดีของการดำห่างในแต่ละ กอนะคะเฮ็ดให้เพิ่นได้ตากเกสรได้เต็มที่ค่ะ ข้าวเพิ่นจะบ่ค่อยเป็นโรคนะคะ เมล็ดเต็มจนสุดร่วงนะคะบ่ค่อยมีเมล็ดลีบเนาะค่ะ นี่ค่ะ ข้าวเหนียวน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดค่ะ รวงดกรวงใหญ่ค่ะ เป็นข้าวที่ให้ผลผลิตหลายที่สุดในตอนนี้ในบรรดาข้าวเหนียวต้นเตี้ยค่ะ ตอนนี้ใกล้เวลาจะได้เก็บเกี่ยวเต็มที่แล้วเด้อค่ะ ข้าวเหนียวน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะคะ งาม เป็นข้าวที่ให้ผลผลิตเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาชมรวง ใน แปลงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสิเว้าจาให้ฟังค่ะ ว่าข้าวเหนียวน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดเพิ่นมีลักษณะเด่นลักษณะประจำพันธุ์จังใดเนาะค่ะ ข้าวเหนียวน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะคะ เพิ่นเป็นข้าวเหนียวที่แตกกอได้ดีค่ะ เบิ่งจากลักษณะกอที่เพิ่นแตกออกมานะคะ ตรงนี้ค่ะ ปักดำแค่ สองถึงสามต้นนะคะ แต่ว่าเพิ่นสามารถแตกกอตรงนี้ได้ค่ะ แตกกอได้ประมาณเกือบสี่สิบ สามสิบกว่าลำต้นต่อกอเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ เป็นข้าวเหนียวที่แตกกอได้ดีมากๆนะคะ ในแต่ละห่วงของเพิ่นนี่ค่ะ นี่ค่ะ ในแต่ละร่วงของเพิ่นแต่ละกอของเพิ่นนี่นะคะ เพิ่นก็จะให้ผลผลิตอยู่ประมาณนี้เลยค่ะ เบิ่งเอาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องแต่ละร่วงของเพิ่นนี่ เป็นข้าวที่รวงดกรวงเยอะมากนะคะสำหรับข้าวเหนียวน่านห้าเก้านี่ค่ะ น่านห้าเก้าเบอร์สิบแปด ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันเนาะค่ะสำหรับแปลงเมล็ดพันธุ์ค่ะ ในแต่ละกอของเพิ่นนี่เนาะค่ะหนึ่งกอสามารถแตกกอได้ เยอะมากๆเลยค่ะสำหรับ ข้าวเหนียวน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะคะ ในแต่ละกอของเพิ่นนี่เด้อค่ะ อันนี้กอเดียวเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องให้เบิ่งค่ะ ข้าวหนึ่งกอนะคะนี่ข้าวหนึ่งกอค่ะ สามารถแตกกอได้เกือบ สี่เป็นเป็นสี่สิบ ลำต้นต่อกอนี่ค่ะกอหนึ่ง ของเพิ่น เด้อค่ะห่วงในกอหนึ่ง ถือว่าเป็นข้าวที่แตกกอได้ดีนะคะสำหรับข้าวเหนียวน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดค่ะเบิ่งฮวงเพิ่นเด้อค่ะนี่พ่อแม่พี่น้อง แตกกอและลำกอแข็งแรงนะคะนี่ค่ะลำกอเพิ่นแข็งแรงถึงลมพายุจะมาค่ะกะบ่ล่มนะคะแล้วก็เพิ่นจะมีความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรเท่านั้นค่ะ ในกอหนึ่งเพิ่นนี่เนาะค่ะโอ้โหสะอ่อนคัก สะอ่อนหลาย สำหรับหนึ่งกอ นะคะนี่หนึ่งกอเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ข้าวหนึ่งกอ ปุ่มหมักใหญ่เด้อค่ะมีแต่ก่อใหญ่ๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเอาเด้อค่ะบ่แม่นเว้าเอาเด้อนะคะเบิ่ง อันนี้หนึ่งกอนะคะหนึ่งกอสามารถแตกได้ขนาดนี้เลยค่ะ นี่ค่ะหนึ่งกอของเพิ่น นี่ค่ะในแต่ละกอหนึ่งกอนี่ค่ะ แห้งดำห้างแห้งแตกแห้งแตกง่ายค่ะดำสาม สามสี่ต้นค่ะตรงนี้ดำสามสี่ต้นเบิ่งเอาเด้อค่ะเพิ่น แตกกอใหญ่กอนี้คุณนะคะมีแต่กอใหญ่ๆเด้อค่ะ นะคะ การแตกกอของเขาแตกกอได้ดีมากๆจ้ะ ข้าวเหนียวน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะคะเรื่องนี้ค่ะหนึ่งกอ เดี๋ยวสินับให้เบิ่งนะคะในแต่ละกอของเพิ่นนะคะเพิ่นแตกกอได้ดีมากๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ นี่นะคะสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบ สามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามเอ็ดสามสองสามสาม สามสี่สามห้าสามหกโอ้ยยังบ่เบิด สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสอง ต้นต่อก่อค่ะ เบิ่งเอาเด้อค่ะบัดที่นี้พ่อแม่พี่น้องโอ้ นี่ค่ะในแต่ละร่วงในแต่ละห่วงของเขา น่านห้าเก้าเบอร์สิบแปด ลักษณะการแตกกอแตกกอดีมากๆอันนี้เพิ่นเป็นหน้าตีนบ้านเด้อค่ะแห้งดำห้างเขาแห้งแตกกอได้ดีค่ะ เขาบ่เป็นโรคพร้อมค่ะการข้อดีของการดำห้างของเฮานะคะสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อค่ะก็มาอัปเดตข่าวสารฝากไว้อีกหนึ่งสายพันธุ์ค่ะข้าวเหนียวน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะคะข้าวเหนียวหน้าปีต้นเตี้ยที่กำลังมาแรงอีกหนึ่งสายพันธุ์ค่ะ เป็นข้าวเหนียวที่ให้ผลผลิตหลายนะคะ เวลาหุงก็จะมีความหอมอ่อนนุ่มค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะมีแต่ฮวงเด้อพุ่นน่ะ